รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนำมาดูเรื่องของการทำนาแบบข้าวรักโลกกันค่ะ หรือ บี ซี จี Model นะคะ ซึ่งเป็นการทำนาในรูปแบบใหม่ค่ะ โดยแปลงนาแห่งนี้นะคะ เป็นของคุณบุญยฤทธิ์หอมจันทร์ค่ะ อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สิบ บ้านพระแก้วตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ เรามาดูกันว่าการทำนาแบบข้าวรักโลกมีวิธีการอย่างไรค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่
และขณะนี้เองนะคะ เราเข้ามาอยู่ในแปลงนาข้าวรักโลกค่ะ อยู่กับเจ้าของแปลงนานะคะ คุณบุญยฤทธิ์หอมจันทร์นะคะ เกษตรกรต้นแบบจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่กล้าเปลี่ยนการทำนารูปแบบเดิมๆ มาเป็นการทำนาแบบรักโลกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสนะคะ มาเยี่ยมแปลงนาข้าวรักโลก
ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยอยากทราบ ก่อนหน้านั้นเริ่มทำนาตั้งแต่ปีไหนคะ แล้วก็เอ่อเป็นการทำนารูปแบบไหนคะ
อ่า ถ้า ต้องบอกว่าปีไหนจำไม่ได้นะครับก็เอาเป็นว่า
อืม
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ทำนาอยู่แล้ว
ใช่ อ่า ปกติเนี่ยเกิดมาใน เจอเห็นเขาทำนาอยู่แล้ว แต่รูปแบบที่ตัวเองมาเปลี่ยนแล้วมาทำนาเต็มที่ก็คือเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
เนื่องจากกลับมาจาก อ่า ทำงานที่กรุงเทพนะครับ ก็มาอยู่บ้านก็ทำนา
อืม
นะครับผม
ค่ะ ตอนนั้นทำนารูปแบบเดิมๆก็คือ
ก็คือเมื่อก่อนเรายังไม่รู้กระแสรักโลก กระแสข้าว อ่า ปลอดภัยอะไร
อืม
คือตอนนั้นเหมือนมาทำนาก็ ก็ดูรูปแบบของ อ่า พี่ป้าน้าอาที่ทำอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำตามเขาครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเป็นการปลูกแบบ
ใช่ แบบเดิมๆก็คือเรียนรู้ด้วยกันมานะครับ ที่เคยปลูกมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ เราก็ทำแบบเขา นะครับก็เห็นอยู่ว่าเขาทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับ
ค่ะตอนนั้นก็คือการปลูกแบบใช้สารเคมี
ใช่ใช่ครับใช่ครับเราปลูกแบบใช้สารเคมีเยอะมากนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราอยากได้ผลผลิตเยอะๆนะครับสมัยก่อนเรามองที่ผลผลิตน่าจะเราต้องการว่าเราอยากได้ผลผลิตที่เยอะเราเราก็ต้องใส่อะไรไปเยอะๆนะครับแต่เราใส่ไปใส่มาทำไปทำมาเรามองว่าเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่เราเราเหลือเงินน้อยมากนะครับเพราะว่าเราทำนาเราก็ต้องการเงินไว้ใช้จ่ายนะครับก็กลายเป็นทำไปทำมานะครับก็
ค่ะ
ทำไว้ให้กับ พ่อค้าเนาะที่เอาไปจ่ายค่าปุ๋ยเอาไปจ่ายค่าเกี่ยวอะไรแล้วพอจะทำนาใหม่โอ้มันต้องหาเงินมาลงทุนอีกนะครับ
อืม ขาดทุนไหมคะตอนนั้น
อ่าจริงๆแล้วถ้ามองไปก็เหมือนจะขาดทุนนั่นแหละครับก็คือเหมือนเราอ่าเราคิดไปคิดมาเหมือนมีหน้าที่ทำนาถึงเวลาทำก็ทำถึงเวลาเกี่ยวก็เอาไปใช้หนี้แล้วก็ไปกู้ใหม่แล้วก็มาทำ
ค่ะ แล้วเอาที่ไหนใช้จ่ายในครัวเรือน
อ่าจริงๆก็คือจะมีปัญหาเรื่องเราก็จะไปกู้อ่าทางสหกรณ์บ้างธกสบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็คือเอามาลงทุนใช้จ่ายเอามาลงทุนในรอบต่อไป
ค่ะ
นะครับก็ทำไปทำมาอยู่แบบนี้ครับเกี่ยวข้าวก็เอาไปใช้
เท่ากับหนี้เราก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยเปล่า
ใช่ก็วนวนวนไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเนื่องจากปัญหาของข้าวมันก็ตามมาทุกปี
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยก็เลยทำให้เราอะรู้สึกว่าทำไปทำมาเราเราติดหนี้เยอะเลยนะครับเกษตรกรที่นี่ก็เหมือนเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับก็เราก็คิดว่าเอ๊ะมันทำไมทำนาไปถึงได้ติดถึงได้ติดหนี้ครับก็ก็มาดูข้าวดูอะไรก็มันน่าจะใช้หนี้ได้นะครับ
อืม อืม ข้าวเราก็ทำเยอะ
ใช่ครับ
ทำไมกบ กบลบกบหนี้ไม่ได้
เออก็คือเกิดจากนี่แหละครับเกิดจากเราไม่รู้เรื่องการลดต้นทุนไม่รู้เรื่องการให้ปุ๋ยก็คือใครใส่อะไรข้างๆทำแบบไหนเราทำตามกันหมดเลย
อืม อืม
นะครับก็ไปลุ้นเอาว่าเก็บเกี่ยวแล้วเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ นะครับก็ไปลุ้นกันเอาแต่ละรอบละรอบ
อืม อือฮึค่ะ
นะครับพอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็เห็นเลยว่าอุ้ยมันมันเจอปัญหา เงินไม่พอในการลงทุนรอบต่อไปแล้วก็ใช้จ่ายชีวิตประจำวันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วพูดถึงการเก็บเกี่ยว ตอนเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวแบบไหนคะ
ที่นี่ผมเข้ามาก็จะมีเครื่องจักรแล้วแหละนะครับก็จะมีเครื่องจักรนะครับ
ค่ะ
เก็บเก็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไร่หนึ่งก็สี่ห้าร้อยนะครับใครทำนาสิบไร่ก็หลายบาทอยู่นะครับ
ค่ะ อืมเพราะ แล้วทราบว่าเสร็จแล้วก็จะเกิดแบบมลพิษด้วย ก็คือ ตอซัง มีการเผา
ใช่ครับเออคือเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ยก็ไม่รู้จะจัดการตอสังและฟางข้าวยังไงที่เกี่ยวเสร็จ
อืม อืม
ก็คือเก็บเกี่ยวเสร็จก็เผา
อืม
นะครับแล้วก็ทำนารอบต่อไป
จอบแม่งใช่ปะ จอบใช่ปะ
ค่ะมันก็เป็น
นะครับ
จอบเป็นมือถือใช่ไหม
วัฏจักรที่หมุนเวียน
ใช่ใช่ครับก็เป็นวัฏจักรอย่างนั้นนะครับ
มีโดรนด้วย
สรุปแล้ว
อะไรอะ
มันมีปัญหาอะไรบ้าง
สรุปแล้วปัญหาก็คือเรามารู้ว่าเอ้ยเขาบอกว่ามันเกิดอะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดฝุ่นเกิดละอองนะครับแล้วก็พี่น้องในชุมชนเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพในด้านเขาเรียกว่า
อืม อืม
ทางเดินหายใจ
ค่ะ
นะครับเราก็มองว่าเอ้ยพวกเราเป็นเกษตรกรเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคพวกนี้ขึ้น
อืม
นะครับแต่เราก็ก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงนะครับก็ยังหาวิธีอยู่นะครับ
ค่ะ ตอนนั้นมีการลองผิดลองถูกทำยังไงบ้าง
เออทีนี้ผมมองว่าหลังจากที่เราทำนาแล้วเราเจอปัญหาเรื่องภาระหนี้สินแล้วก็เรื่องมลพิษทางอากาศนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นอีกทีก็คืออุ้ยทำไมสมัยก่อน
ค่ะ
สิบยี่สิบ ปีที่แล้วที่เราทำนาใหม่ๆอ่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือหลายๆปีอ่ะทำไมอากาศมันไม่ค่อยร้อนนะครับแต่พอหลังๆเข้าเราเจอปัญหาเรื่อง ฝนแล้ง น้ำท่วม
อืม
นะครับเราก็เอ้ยมันเกิดขึ้นกับพวกเราชาวนาแล้วแหละนะครับเราใช้น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาบางปีเขื่อนไม่มีน้ำให้เราเนื่องจากฝนมันตกน้อย
ค่ะ อืม
นะครับเรามองว่านี่มันน่าจะเกิดจาก มลพิษเกิดจากสภาพอากาศหรือโลกที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับทำให้เราเราก็คิดอยู่นะครับว่าเราจะมีแนวทางการจัดการพวกนี้ยังไง นะครับเพราะว่าโลกที่มันร้อนขึ้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำไร่ทำนานะเรารู้ว่ามันร้อนขึ้นร้อนขึ้น
ค่ะ
แล้วฝนเนี่ยบางปีแล้งบางปีท่วม นะครับเราก็มองว่ามันน่าจะส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็เลยมีการรวมกลุ่มขึ้นมา
ครับ ก็
ดูแลเรื่องของการทำนา แล้วก็การป้องกันเรื่องของ อ่า มลพิษ
ใช่ครับเราเราพอเรารู้ว่ามันก็จะมีนักวิชาการจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรแล้วก็จากสิ่งแวดล้อมนะครับเขาบอกว่าโลกมันเกิดจาก
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับมันเกิดจาก รถยนต์เกิดจากอุตสาหกรรมแต่ส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจาก พี่น้องเกษตรกรที่เผา
อืม
นะครับแล้วก็ ทำนาแบบ เขาเรียกว่าใช้สารเคมีเยอะเกินไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้น้ำเยอะเกินไปเพราะการใช้น้ำแต่ละครั้งมันก็เหมือนต้องใช้น้ำมันดีเซลนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เหมือนกับพวกเราทั้งทำนาทั้งเผาทั้ง ติดเครื่องรถไถทั้งวันอีกนะครับก็ทำให้มลพิษที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเราก็เลยคิดว่าเราต้องปฏิวัติการทำนาใหม่นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับว่า
ค่ะ อืม
เฮ้ยมันน่าจะตอนนี้เราต้องไม่เผานะเราต้องทำนาแบบรักโลกนะก็เลยคิดว่าเออทำนารักโลกเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มานั่งคิดกันอยู่ว่าเฮ้ยทำนารักโลกคืออะไรก็เราก็ได้รับความรู้ว่าทำนารักโลกหนึ่งนะครับไม่เผาสองนะครับใช้ปุ๋ยน้อยสามใช้สารเคมีน้อยลง
ค่ะ
สี่นะครับก็คือ อ่าลดการนำเข้าจาก อย่างอื่นก็คือปรับ ปรับอ่าเขาเรียกว่าที่มันร่วงอยู่ในนานะครับพวกเศษหญ้าเศษข้าวเศษฟางเนี่ยเป็นปุ๋ยซะ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นนะครับเรามองว่า การใช้น้ำที่เยอะการใช้เมล็ดพันธุ์ที่เยอะการใช้สารเคมีต้นทุนที่เยอะขึ้นมันคือทำให้โลกเนี่ยมันร้อนขึ้น
อืม
นะครับเราก็มานั่งคิดดูเออทุกวันนี้เห็นไหมครับพอเราปรับเปลี่ยนนะครับข้าวเราก็จะสีสวยงามนะครับคือปุ๋ยน้อยลงน้ำน้อยลงไม่จำเป็นต้องให้น้ำขังตลอด
ค่ะ อืม
นะครับปุ๋ยสารเคมีถ้าไม่มีโรคแมลงไม่ต้องฉีด
ค่ะ
นะครับเราก็ปรับมาใช้สารพวกชีวพันธุ์พวกสะเดาพวกอะไรที่มีอยู่ในชุมชนเพื่อมาฉีดไล่แมลง
อืม
นะครับ
ค่ะ ข้าวที่เห็นเป็นพันธุ์อะไรคะ
อ่าตอนนี้นะครับเป็นพันธุ์ทางนี้เป็นพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งทางนี้ก็เป็นพันธุ์อ่าอ่าทั่วไปนะครับก็มีทั้งปทุมธานีหนึ่งแล้วก็ขอขอห้าเจ็ดกขเก้าห้าซึ่งมีทั้งข้าวแบบรูปแบบของข้าวนุ่มแล้วก็ข้าวแข็ง
อืม
นะครับเมื่อก่อนเราทำนาเราซื้อข้าวกินเดี๋ยวนี้นะครับเราเก็บข้าวไว้กินเองที่เหลือเราขาย
ค่ะ อืม
นะครับก็ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลงนะครับ
ค่ะ เริ่มเข้าสู่โครงการทำข้าวรักษ์โลกตั้งแต่ปีไหนคะ ตอนนั้นเป็นการคัดเลือกหรือเราสมัครใจเข้าไป
ตอนนั้นเราได้ยินจากหน่วยงานราชการนะครับมาพูดถึงข้าวรักโลกเราก็เลยเอ๊ะอยากสนใจกลุ่มของเราเป็นกลุ่มเกษตรกรอยู่แล้วเราก็เลยให้กลุ่มเรามาสมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาอบรมให้
ค่ะ อืม อืม
นะครับเสร็จแล้วปัจจุบันนี้นะครับเมื่อหลายปีหลังจากที่เราทำทำทำอยู่ตลอดปั๊บ
อืม
ข้าวที่เราปลูกอยู่ก็มีภาคเอกชนเข้ามารับซื้อหมดเลยนะครับทำให้พวกเรามองว่ากระแสข้าวรักโลกเนี่ยมันเป็นกระแส
อืม
ของภาค ธุรกิจด้วยนะครับพวกเราภาคเกษตรเราต้องตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะไปกับมันให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แปลงที่เราเห็นนี้เป็นนาดำหรือนาหว่านคะ
อันนี้เป็นนาหวานนะครับอันนี้นาหวานก็คือเราสามารถขายลงสีทั่วไปกับผู้ที่จะซื้อแล้วไปแปรรูปเป็นข้าวสาร
อืม อืม
นะครับส่วนแปลงบางแปลงเราก็จะมีการปลูกแบบเมล็ดพันธุ์เพื่อไว้ใช้ในชุมชนเรา
ค่ะถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์
นะครับแล้วก็ขายให้หน่วยงานราชการด้วยครับ
อ๋อ ปลูกแบบ สอง แบบ ก็คือบริโภคกับเป็นเมล็ดพันธุ์แบบเมล็ดพันธุ์นี่จะเป็นการปลูกแบบไหนคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราจะเน้นคุณภาพก็คือแบบปักดำครับเพราะว่าเราจะดูแลง่ายนะครับ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีสองแบบนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับว่าถ้าเกิดฝนมันแรงมันอาจจะขาดเมล็ดพันธุ์เราก็ต้องมีแปลงเมล็ดพันธุ์สำรองไว้ใช้ในชุมชนด้วยครับ
ค่ะ เมื่อกี้พูดถึงการทำนาข้าวแบบรักษ์โลกบ้างแล้ว อยากให้อธิบายละเอียดนิดหนึ่งตั้งแต่เริ่มแรกของการทำนาข้าวรักษ์โลก ตั้งแต่กระบวนการแรกเลยการเตรียมดิน
ใช่ครับกระบวนการรักโลกข้าวรักโลกเตรียมดินเลยทีแรกเลยนะครับเราก็จะเน้นเรื่องการไม่เผานะครับหลังจากเก็บเกี่ยวก่อนที่เราจะปลูกข้าวรอบต่อไปเนี่ยเราจะมีการปลูกปอเทืองนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไถกลบตอซังข้าวนะครับเพื่อเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีส่วนที่สองนะครับเราลดการใช้เมล็ดพันธุ์
อืม
นะครับจากเดิม ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลต่อไร่เหลือ สิบห้า กิโลต่อไร่
อืม
นะครับส่วนที่สามเคยใช้สารเคมี สี่ถึงหก ครั้งต่อรอบการปลูกข้าวเราก็ลดเหลือแค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งแล้วก็ร่วมกับการใช้สารชีวพันธุ์
อืม
นะครับส่วนที่สี่ก็คือ นะครับลดการใช้น้ำซึ่งเราสูบน้ำไม่เคยแห้งเลยก็คือการทำแบบเปียกสลับแห้งนะครับเพื่อลดเขาเรียกว่าคาร์บอนด้วย
ค่ะ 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 เปียกสลับแห้ง
นะครับ
ก็คือมีน้ำบ้าง แล้วก็ปล่อยน้ำบ้าง
ใช่ครับมีแห้งบ้างเปียกบ้างมีน้ำบ้างนะครับเป็นช่วง
ก็คือปล่อยให้เขาแห้งไปเอง
ใช่ครับก็คือเอาน้ำเข้าปกติเราเคยเอาน้ำเข้าประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับ ตัวเหลือเราก็ลดลง
อืม ค่ะ
นะครับเราก็ลดการใช้น้ำลงจาก ทั้งฤดูก็เหลือแค่ ฤดูหนึ่งก็คือสองครั้งเองสามครั้งเองก็ลดการใช้น้ำลงเกือบ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ประหยัดน้ำด้วย
ประหยัดน้ำด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วงของการดูแลเขา ช่วงของเขาในการตั้งแต่เจริญเติบโตถึงการตั้งท้องแล้วก็เก็บเกี่ยวเนี่ยดูแลยังไงคะ
ก็ในส่วนของเราเองก็จะมีการดูแลเรื่องของการ สำรวจโรคแมลงนะครับในแปลงนาครับเราก็จะดูว่ามีแมลงอะไรไหมนะครับเพื่อพิจารณาการใช้ก็อาทิตย์หนึ่งก็ลงสักครั้งหนึ่งเกษตรกรมาก็ต้องลงดูแปลงข้าวตัวเองนะครับเมื่อก่อนเราไม่เคยสำรวจนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เราจะใช้น้ำเราจะใช้สารเคมีตามที่เราพอใจนะครับบางทีมามาเห็น
อืม
แมลงอะไรก็ไม่รู้นะครับจริงๆก็มันเป็นศัตรูธรรมชาติพวกแมงปอเราก็ซื้อสารเคมีมาฉีดเพราะเราไม่รู้
ค่ะ
หลังจากที่เราทำอบรมเรื่องข้าวรักโลกเราก็จะรู้เรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องการใช้สารเคมีที่มัน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็การปลูกข้าวแบบ เขาเรียกอะไรไม่ก่อมลพิษ
อืม
ให้ให้โลกเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ กระบวนการเก็บเกี่ยวก็คือ
กระบวนการเก็บเกี่ยวก็ปกตินะครับเหมือนที่เราทำข้าวทั่วไปนะครับผม
อืม ปัจจุบันก็คือใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย
ใช้เครื่องจักรอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้คนหนึ่งก็ ห้าสิบหกสิบ ไร่แล้วเกษตรกรน้อยลงน้อยลง
ค่ะ ค่ะซึ่งอย่าง
นะครับ อายุเยอะขึ้นครับ
แปลง ของคุณบุญยฤทธิ์เองก็ หกสิบ ไร่
ใช่ครับ
พอมีเครื่องมือทางการเกษตรเข้ามาก็ลด เอ่อ จำนวนคนในการ
เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว
ครับผม
ทุกวันนี้ทำกันอยู่ สองท่านเอง
อ่ะ
ทราบว่าทำกัน สองท่านเอง
ตอนนี้ก็คือเหลือแค่แม่บ้านกับผมที่ทำนาแล้วก็ อ่าหลังจากตื่นเช้ามาเราก็ต้องวางโปรแกรมว่าวันนี้เราจะทำอะไรที่แปลงไหนนะครับเพื่อให้เราสะดวกในการบริหารจัดการแปลง
ค่ะ คุณบุญยฤทธิ์เป็นต้นแบบในการทำข้าวรักโลก
นะครับ
แล้วสมาชิกเนี่ยเข้าร่วม เอ่อ กิจกรรมนี้บ้างไหมคะ
หลังจากที่เราทำข้าวรักโลกนะครับเรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีเกษตรกรที่นี่นะครับเป็นศูนย์ข้าวชุมชนด้วยเป็นกลุ่มเกษตรกรที่จัดตั้งโดยกระทรวงเกษตรด้วยเราก็เลยรวมกลุ่มกันทำข้าวรักโลกตอนนี้
อืม อืม
นะครับเรามีพื้นที่อยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าไร่นะครับมีเกษตรกรทั้งหมดสามสิบสองคน
ค่ะ
นะครับก็เราก็ทำแบบคล้ายๆกัน
อืม อืม
นะครับก็ทำให้ข้าวที่นี่เกษตรกรที่นี่มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ชุมชนเราก็จะไม่ค่อยมี
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
นะครับ
นี่ลดต้นทุนอีก
อันนี้ก็ ใช่ลดต้นทุน
ประหยัดน้ำอีก
ใช่ลดต้นทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเรื่องสารเคมีต่างๆนะครับแล้วก็ที่เราเห็นก็คือสุขภาพดีขึ้นนะครับโลกมันสดใสขึ้นถ้าเรามองภาพนี้เราไม่มี
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะครับก็อากาศสดใสนะครับ
อืม ค่ะ ทุกวันนี้ที่นี่กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของการทำนาข้าว
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะมีเกษตรกรหลายๆภูมิภาคมาดูงานที่นี่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในศูนย์
ครับผม
ถ่ายทอดความรู้กันบ้างค่ะ
ครับผมเชิญครับ
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมือง ยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวง
จากแปลงนาข้าวรักโลกนะคะ เราเข้ามาในศูนย์เรียนรู้สพกค่ะ ก่อนอื่นอยากถามว่าตอนนี้ค่ะ การทำนาเราถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังคะ
ครับจริงๆแล้วตอนนี้นะครับเราก็ประสบผลสำเร็จหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลง
อืม
วิถีชีวิตการทำนาของตัวเอง
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่เป็นคนหนึ่งที่มีหนี้สิน
อืม
ค่อนข้างจะเยอะในการทำนาแต่ตอนนี้เราไม่มีหนี้สินตรงนั้นแล้ว
อืม
นะครับถือว่าเราเดินทางมาถูกทางแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์สพกหลักของอำเภอสรรบุรี
อืม
ซึ่งมีขอบเขตดูแลอยู่ทั้งหมดแปดตำบลนะครับพื้นที่นาก็ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดหมื่นไร่ครับ
อืม
ก็ค่อนข้างจะเยอะทีนี้ก็เป็นโจทย์หลักก็คือทำยังไงนะครับพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอสรรบุรีหรือพี่น้องเกษตรกรทั่วไปเนี่ยนะครับจะปรับวิถีการทำนาเพื่อมาทำนาแบบรักโลกที่เราที่กลุ่มของเราทำอยู่
อืม
นะครับ
ค่ะตอนนี้ทางกลุ่มมีการรวมกลุ่มกันแล้วก็มีรูปแบบการบริหารจัดการยังไงคะ
ในในส่วนของกลุ่มเองนะครับตอนนี้การบริหารจัดการก็คือเราเน้นที่ข้าวรักโลกนะครับข้าวรักโลกเนี่ยนอกจากเราจะพาพี่น้องเกษตรกรทำแล้ว
อืม
เรายังพาตลาด มาด้วยนะครับตลาดที่มา
อืม
ตลาดที่เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เรื่องโลก ข้าวรักโลกเนี่ยข้าวยั่งยืนอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
มันเป็นกระแสที่ที่ต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจฉะนั้นนะครับเมื่อเราผลิตข้าวไม่ได้ขายเฉพาะในประเทศเนี่ย ตัวชีวิตตัวของเกษตรกรเองรวมทั้งผมที่เป็นผู้นำกลุ่มนี่นะครับก็ก็มันก็คิดต่อยอดเรื่อยๆว่าเราจะปลูกข้าวยังไงนะครับเพื่อให้
ค่ะ
ข้าวที่ออกไปจากของเราเนี่ยเป็นข้าวที่ไม่โดนกีดกัน
อืม
เรื่องการค้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นข้าวที่ไม่ก่อมลพิษทางอากาศเป็นข้าวที่ไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับผม
อืม ค่ะก็คือต้องการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เราลองผิดลองถูกมาให้กับเกษตรกรชาวนาปรับเปลี่ยนพื้นที่การทำนาของตน
ครับก็เราเองก็เป็นคนต้นแบบที่กล้าเสียสละในการปรับเปลี่ยนซึ่งบางทีการปรับเปลี่ยนในแรกๆอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเราก็ใช้เวลามาหลายปีเนาะหลายปีกว่าจะเราจะทำได้ถึงทุกวันนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่า หลังจากที่เราประสบผลสำเร็จในวันนี้นะครับเราก็หายเหนื่อยที่เราทำมาหลายปีแล้วนะครับทำให้เราหายเหนื่อยแล้วก็เรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรที่นี่นะครับได้มี วิถีชีวิตการปลูกข้าวแบบใหม่นะครับแล้วก็เป็นข้าวที่มัน
ค่ะ
รักโลกด้วยนะครับรักโลกก็คือหมายถึงรักทั้งโลกรักทั้งตัวเองนะครับรักทั้งเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ก็คือข้าวรักโลกครอบคลุมหมดเลย
อืมตอนนั้นกังวลไหมคะว่าเราจะทำได้จริงเหรอ
นะครับ จริงๆเรากังวลอยู่นะครับเนื่องจากวิถีชีวิตเกษตรกรเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงยากนะครับที่เคยทำมาก็อยากจะทำแบบเดิมๆนั่นแหละการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งนะครับเราก็ลุ้นว่าเราเราจะทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็ คือเกษตรกรบางคนเนี่ยก็คือไม่กล้าคือถ้าพลาดไปก็คือผลผลิตลดลงอะไรอย่างนี้แต่ว่าในส่วนของผมเองได้ทดลองมาหลายปีถึงจะเอา ความรู้ที่ได้ในการทดลองเนี่ยไปเผยแพร่นะครับแล้วก็ชวนเกษตรพี่น้องเกษตรกร ค่อยๆทำนะครับเราไม่ได้ให้ทำใครมีนาเป็นร้อยไร่ก็มาทำหมดนะครับก็คือให้เขาทำแปลงเล็กๆก่อนสักแปลงหนึ่งแล้วก็เรียนรู้ไปจากแปลงนานะครับ
ค่ะ แต่ละวันก็จะมีคนสนใจสามารถเดินทางมาศึกษาเรียนรู้ได้หรือจะมาเป็นหมู่คณะก็ได้
ใช่ครับก็ตรงนี้ก็จะมีเกษตรกรที่ปลูกข้าวสนใจเข้ามาเรียนรู้เรื่องการปลูกข้าว เรื่อยๆนะครับเราก็ยินดีให้ให้ความรู้ในส่วนที่เราพอพอให้ได้
ค่ะ
นะครับที่ส่วนที่เราทำแล้วมันมันใช่เลยนะครับเราก็จะเอาไปเผยแพร่ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่มาดูงานด้วยนะครับก็มันได้อ่ามันได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ทั้งเหมือนเราได้เผยแพร่อะไรที่ดีๆให้กับเกษตรกรทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วขยายผลเราก็ตามขยายผลในเขตพื้นที่อำเภอสรรบุรีก็หลายๆเกษตรกรหลายๆท่านกลับไปทำแบบเรา
ค่ะ
นะครับผมก็แนะนำเกษตรกรว่าอาจจะไม่ต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบผมก็ได้แต่ว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือทำยังไงจะจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปสั่งปุ๋ยเข้ามาเนี่ยนะครับโดยการไม่เผาฟางเนี่ยเอาเอาอันดับแรกก่อนเลย
อืม อืม ค่ะ
นะครับที่เหลือก็เป็นค่อยๆเราก็ค่อยๆเจาะไปทีละประเด็นประเด็นประเด็นไปจนถึงเกษตรกรหลายๆท่านสามารถทำข้าวรักโลกได้ครับ
อืม ค่ะ พอเขาเข้ามาถึงเนี่ย อะไรที่เขาสนใจเป็นลำดับแรกๆ แล้วก็ต้องการเอาไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเอง
วิถีชีวิตของเกษตรกรที่นี่เมื่อเข้ามาที่นี่ผมก็จะมีการถอดบทเรียนเกษตรกรแต่ละท่านก่อนนะครับวิธีการก็คือถอดบทเรียนว่าเขาทำนาแบบไหนนะครับทำนาแบบไหนทำยังไงพอเรารู้ว่าเขาทำแบบไหนยังไงเราค่อยเข้าไปประเด็นตรงนั้นเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเกษตรกรบางท่านทำไม่ได้เราก็จะดูว่าทำไมถึงทำไม่ได้อย่างผมเนี่ยจะมีการทำบัญชีฟาร์มด้วยเพื่อเอาไว้เอาไว้ดูว่าอันไหนที่เราใช้เยอะเกินไปอันไหนที่เราใช้น้อยเกิน
อืม
เกินไปหรืออะไรที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็จะถอดบทเรียนเกษตรกรเหมือนตัวเองที่ที่ที่โดนถอดจากคนที่มีความรู้ที่อาจารย์ที่เคยถอด
ค่ะ
เราก็ใช้ปัญหาของเรานะครับเพื่อไปถ่ายทอดให้คนอื่นนะครับทำให้เราเจอปัญหาเกษตรกรที่นี่ค่อนข้างจะเยอะแล้วเราก็ค่อยๆถอดบทเรียนจน เข้าใจว่าการทำข้าวรักโลกเนี่ยเกษตรกรบางท่านเนี่ยบอกว่าเออไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับผม
อืม ถ้า เกษตรกรสนใจแล้วไม่ได้สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ สามารถศึกษาได้ช่องทางไหนบ้าง
ในส่วนของผมเองก็ในส่วนของผมเองก็จะมีเบอร์โทรก็คือคือผมก็จะมีเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรผมก็คือศูนย์
อืม
แปด หก
อืม
แปด หก เก้า สอง สอง สี่ สามหรือทาง Facebook นะครับจะพิมพ์เป็นผมชื่อบุญฤทธิ์หอมจันทร์
อืม
นะครับหรือจะเป็นทาง Google นะครับ search ไปที่ชื่อของผมก็จะขึ้นนะครับผมก็จะใส่
อืม
อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้ก็คือจะมีเหมือนรายการมาถอดก็จะเอาไปใส่ไว้นะครับหลายๆหน่วยงานนะครับ
อืม
ถ้าไปเข้าไปที่ Google ก็จะเห็นว่าผมกิจกรรมของผมทำอะไร
สามารถเรียนรู้ได้จาก
ใช่ครับ
ข้อมูลที่มีค่ะ
ใช่ครับ
ทราบมาว่าที่นี่จะมีการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรด้วย
ใช่ครับ
นี่ก็คือเป้าหมาย
ใช่ครับ
ต้องการให้เกษตรกรมีการผสมผสานในการ
ใช่ครับ
ประกอบอาชีพ
ใช่ครับ
อืมค่ะ ถือว่า
ครับ
เป็นการเสียสละอย่างหนึ่งที่
ใช่ครับ
อุทิศตนขึ้นมา
ครับผม
ปัจจุบันเป็นเกษตรกรต้นแบบ
ครับผมก็ทีนี้เรามองว่าปัญหาของเกษตรกรเนี่ยนะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือถ้าเราทำเกษตรกรรมในการปลูกข้าวด้านเดียวเนี่ยบางครั้งบางทีเราก็ยังพอมีเวลาเหลือนะครับก็ที่กลุ่มก็ยังมี กิจกรรมเสริมมีการปลูกผักสวนครัวนะครับเรามีตลาด ในพื้นที่และก็ตลาดข้างนอกนะครับมารับซื้อผักของเรานะครับเราก็เหมือนที่นี่จะมีประชุมสมาชิกทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะมีการส่งผักอาทิตย์ละสองครั้งนะครับที่นี่นะครับ
อืม อืม
เราก็เราก็เหมือนได้พบปะพูดคุยแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอาชีพนะครับแต่เรื่องการปลูกข้าวเนี่ยข้าวรักโลกเนี่ยเราก็ยังดำเนินการอยู่แล้วฟางที่นี่ขายได้หมดเลยนะครับ
อืม
จะมีฟาร์มปศุสัตว์ต้องการฟางที่นี่มากเนื่องจากเป็น เป็นข้าวที่รักโลกแล้วก็ข้าวที่ใช้สารเคมีน้อยมากนะครับแล้วเป็นเป็นฟางข้าวที่เอาไปให้ปศุสัตว์แล้ว ปลอดภัยนะครับที่นี่เหมือนทำข้าว
ค่ะ
รักโลกได้ทุกอย่างแล้วฟางข้าวที่นี่ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปใช้ในสวนส้มโอ แปลงผักครับผม
อืม ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวนะคะของเกษตรกรต้นแบบของจังหวัดชัยนาทค่ะ ที่ทำเรื่องของข้าวรักโลกถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องของการทำข้าวรักโลกให้กับเกษตรกรที่สนใจและก็ต้องการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนารูปแบบใหม่ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณบุญฤทธิ์หอมจันทร์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้โอกาสกับทางรายการค่ะ มาเยี่ยมชมแปลงนาข้าวรักโลกค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
และช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ นำรายการจากลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร